โคกหนองนาโมเดล การสร้างวิถีชีวิตที่ยั่งยืน วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมแปลงพื้นที่โคกหนองนาโมเดลของนายเวทภารนัง ซึ่งมีแปลงตั้งอยู่ณบ้านโนนธาตุหมู่ที่ 5 ตำบลท่าโพธิ์ศรี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีขนาดพื้นที่ร่วมโครงการจำนวน 3 ไร่ โดยในแปลง นายเวทภารนังเจ้าของแปลง เป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ ครูพาธรรม เป็นวิทยากรประจำศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ขับเคลื่อนโมเดลสร้างงาน สร้างชีวิต สร้างความมั่นคง ให้กับตนและคนในชุมชน โดยปฏิบัติตนเป็นต้นแบบ พร้อมเผยแพร่องค์ความรู้แก่ผู้สนใจในการพัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล นายเวทภารนังเป็นผู้มีจิตอาสาทำหน้าที่อาสาพัฒนากับหลายหน่วยงาน และในอดีต ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ซึ่งนายเวทภารนัง เป็นผู้มีความสนใจในการทำการเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อหาแนวทางการพัฒนาพื้นที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุด จึงได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา และได้มีการขุดปรับและพัฒนาพื้นที่เป็น 3 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 ได้แก่โคก โดยโคกมีพื้นที่การปลูกพืชตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง มีการปลูกป่า 5 ระดับ ได้แก่ไม้สูง อาทิเช่นยางนา ปลูกไว้เพื่อใช้ประโยชน์ ไม้กลางเป็นไม้จำพวกไม้ผล เช่น มะม่วง มะพร้าว มะขาม หน่อไม้ กล้วย ซึ่งเป็นไม้หลักในการเลี้ยงดิน ไม้เตี้ย ปลูกพืชผักสวนครัว เช่น พริก มะเขือ แมงลัก กระเพรา ไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือน และยังแบ่งปันให้กับครัวเรือนในชุมชน ทั้งเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า ส่งมอบให้กับคนในชุมชน ไม้เรี่ยดิน ปลูกพืชหมุนเวียนตามฤดูกาล เช่น แตงกวา ถั่วฝักยาว น้ำเต้ายาว ไม้กินหัว เช่น ข่า ตะไคร้ มันไข่ ซึ่งสามารถสร้างรายได้หมุนเวียนตลอดปี ส่วนที่ 2 หนอง ซึ่งมีการขุดเป็นบ่อน้ำจำนวน 2 บ่อ และมีคลองไส้ไก่ เพื่อใช้เป็นพื้นที่เก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และทำการเลี้ยงปลาหลายชนิด ในส่วนที่ 3 พื้นที่นา เป็นพื้นที่ลุ่มสำหรับปลูกข้าวสำหรับบริโภคในครัวเรือน และทำนาบัว โดยการปลูกบัวขาย ทั้งต้นพันธุ์และฝักบัว อีกทั้งยังมีการแปรรูปผลผลิตภายในแปลง เช่น เม็ดบัวอบแห้ง และชาเกสรบัว ซึ่งมีสรรพคุณบำรุงเลือด บำรุงระบบประสาท ลดความดันโลหิต จากการจัดสรรพื้นที่ดังกล่าวทำให้มีรายได้ตลอดปี ถือเป็นความสำเร็จของการเข้าร่วมโครงการนี้อย่างแท้จริง สร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างความมั่นคงในชีวิตอย่างยั่งยืน